Hi YouTube ผมอาร์ต สิทธินาถอยู่กับผมที่นี่เจสัน Channel X-Shape Training ปลดปล่อยหุ่น X-Shape กับภารกิจการฟิตหุ่นนายแบบในหนึ่งสัปดาห์ โปรแกรมวันเสาร์ ครับผมนะวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของอาทิตย์ของอาร์ตแล้วนะครับซึ่งเป็นวันเสาร์วันนี้ต้องบอกอย่างหนึ่งว่าอาร์ตจะเล่นรวมๆเลยไม่ว่าจะเป็นอกเบาๆไหล่เบาๆหลังเบาๆนะฮะแล้วก็ขาเบาๆคือเล่นทุกอย่างฮะคือไม่อยากให้แบบว่าพรุ่งนี้คือยังไงก็พรุ่งนี้เราได้หยุดอยู่แล้วและวันจันทร์เราได้เริ่มเล่นอกใหม่อีกรอบหนึ่งวันนี้ก็จะเล่นเล่นให้สุดยอดไปเลยให้สุดๆไปเลยครับ เอาละฮะท่าแรกครับ อกนะครับ สมมุติว่าสิบห้าครั้ง เสร็จปุ๊บ เราจะไม่วางนะครับเราจะมาจับตรงกลางต่อ อีกสิบห้าครั้ง ซึ่งเราจะใส่เหล็กไม่หนักเลยนะฮะ สิบห้าครั้งสมมุติว่าสิบห้าครั้งแล้วปุ๊บจับข้างล่างต่อครับ อีกสิบห้าครั้ง คือว่าง่ายว่าจะทำให้กล้ามเนื้อเราล้าฮะจริงๆไม่จำเป็นต้องใส่ให้หนักเลย ครบสิบห้าครั้งแล้วปุ๊บนะฮะเท่ากับหนึ่งเซต เซตหนึ่งตกสี่สิบห้าครั้งครับทำให้เราเกิดการเผาผลาญได้มากขึ้นด้วยครับ ทำอย่างนี้นะฮะห้าเซตหรือสี่เซตก็ได้ครับสำหรับใครที่ไม่มีแรงนะฮะนี่คืออกท่าแรกครับ เดี๋ยวไปดูอุปกรณ์ต่อไปเลยดีกว่า เอาละครับเมื่อกี้สักครู่นี้ผ่านไปแล้วนะครับอกนะฮะแต่ตอนนี้อาจจะเริ่มเป็นไหล่แล้วเพราะว่าทำไมถึงอาร์ตเล่นอกไม่ครบบางคนบอกว่าเฮ้ยทำไมคุณเล่นอกไม่ครบวันนี้ผมเล่นรวมครับถ้าผมเล่นครบเนี่ยผมไม่มีแรงเล่นค่อยครบหรอกครับเอาละฮะนี่คือเล่นไหล่นะฮะ ท่าแรกเลย สิบห้าครั้งครับ ห้าเซตเช่นเดิม อ่า สมมติว่าสิบห้าครั้งแล้ว นะฮะก็ทำอย่างนี้นะครับห้าเซตเช่นเดิมครับทำไมบางคนบอกว่าเอ้ยทำไมอาร์ตไม่เล่นสามเซตทำไมอาร์ตไม่เล่นสี่เซตทำไมอาร์ตเล่นห้าเซตเพราะว่าอาร์ตต้องการเล่นแบบนายแบบคือบางคนอาจจะไม่เข้าใจว่านายแบบคืออะไรคือการเล่นให้กล้ามเนื้อกระชับและแน่นไม่ใหญ่จนเกินไปครับ เอาละฮะเดี๋ยวไปดูเครื่องต่อไปดีกว่าครับ ครับผมนะฮะท่านี้เป็นท่าไหล่ข้างนะฮะ lateral raise นะครับก็จะทำให้ไหล่เราเป็นรูปทรงมากขึ้นนะฮะถามว่าจำเป็นไหมนะฮะอาร์ตบอกเลยนะครับวันที่เล่นไหล่รวมเนี่ยถือว่าจำเป็นมากเพราะว่าจะเกิดการแต่งลายให้เกิดขึ้นครับ เอาละฮะเดี๋ยวเล่นให้ดูนะครับสิบห้าครั้งนะฮะเช่นเดิมครับ เน้นที่การค้างนะครับ เล่นแล้วค้างไว้นะฮะหนึ่งวินาทีนะครับ อ่าครบแล้วนะฮะ ก็ง่ายๆนะฮะไหล่ข้างแล้วปุ๊บ ต่อด้วยไหล่หน้าเลยครับ สิบห้าครั้งเช่นเดิมครับ สลับซ้ายขวานะฮะ คือทุกอย่างต้องให้สมมาตรกันนะฮะทั้งซ้ายทั้งขวาต้องจำนวนเท่ากัน ถ้าไม่เท่ากันเกิดอะไรขึ้นเกิดความไม่ balance ครับ เอาละฮะ เสร็จแล้วนะครับของไหล่ข้างกับไหล่หน้านะฮะตอนนี้ก็จะเป็นการเล่นหลังละ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าหลังเนี่ยมีอะไรเล่นกันบ้างครับไปดูกันเลยครับ หลังจากเมื่อกี้นะฮะเราเล่นไหล่ไปแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นหลังแล้ว ว่าง่ายว่าเครื่องนี้เป็นหลังรวมเลยนะครับเดี๋ยวเราจับตรงนี้นะฮะท่าแรก สองครับสามครับว่าง่ายว่าเซตเดียวสี่สิบห้าครั้ง หมดแรงกันเลยทีเดียวนะฮะเอาละฮะไปดูกันเลยดีกว่าสี่สิบห้าครั้งเป็นยังไง ดึงนี้นะฮะน้ำหนักที่เหมาะสมไม่หนักมาก สิบห้าครั้ง อ่าสมมติว่าเรายกสิบห้าครั้งแล้ว อย่าเพิ่งปล่อยนะครับอย่าเพิ่งปล่อยนะฮะจับดึงต่อเลยครับสิบห้าครั้ง กล้ามเนื้อนะฮะจะเปลี่ยนส่วนนะครับ สิบห้าครั้งแล้วเปลี่ยนนะฮะอย่าพึ่งนะครับ ดึงต่อเลยครับสิบห้าครั้งนะฮะ อ่า สิบห้าครั้งนะครับเช่นกันนะฮะเซตหนึ่งสี่สิบห้าครั้งผมรับรองว่าหลังคุณหมดแรงแน่นอนครับต้องบอกอย่างหนึ่งนะวันนี้เป็นหลังรวมและก็ไหล่รวมอกรวมนะฮะคุณจะเล่นไม่สามารถเล่นได้เต็มโปรแกรมเลยต้องเล่นรวมๆนะฮะเพราะพรุ่งนี้คุณจะได้หยุดหนึ่งวันและวันจันทร์คุณจะเริ่มมาเล่นอกอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้นะฮะเราไปเสร็จแล้วนะฮะช่วงนี้เล่นรวมเสร็จแล้วเหลือ ซิทอัพครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ ท่านนี้ก็อยากให้ทุกท่านนะฮะก็ ลองความสูงมันมีปรับสามารถปรับเก้าอี้ได้ความชันความสูงความสูงมากแค่ไหนนะฮะแต่สำหรับผมนะฮะผมถนัดแบบนี้นะฮะผมก็จะเล่นประมาณนี้ครับ ก็ท่านี้นะฮะผมอยากจะให้ได้ประมาณสักยี่สิบห้าครั้ง ซึ่งสังเกตว่าท้องกับกล้ามเนื้อส่วนอื่นเนี่ยจำนวนจะต่างกันนะฮะเพราะว่า ท้องกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อซิกแพคของเราเนี่ยก็แข็งแรงฮะเพราะว่า เราใช้ตั้งแต่เด็กแล้วครับ ลองดูครับ นะฮะรับรองว่า ยี่สิบห้า ครั้งนะฮะได้ผลแน่นอนครับผมรู้สึกว่า ยี่สิบห้า ครั้งนี้ก็ตะคริวแทบกินเลยทีเดียว หลังจากเราทำกิจกรรมทุกอย่างแล้วนะฮะในยิมนี้นะฮะเราก็สุดท้ายแล้วนะฮะนายแบบพลาดไม่ได้เช่นกันคือการ cardio นั่นเองครับการ cardio ได้อะไรได้หัวใจนะฮะแล้วก็ลดไขมันซึ่งนายแบบเนี่ยจำเป็นต้องลดไขมันนะฮะเพราะเพื่อที่จะให้คลายกล้ามเนื้อเนี่ยแตกนั่นเองครับเอาละฮะนะฮะเริ่มวิ่งกันเลยดีกว่าครับ สี่สิบห้า นาทีนะครับหรือ สามร้อยห้าสิบ แคลอรี่ขึ้นไปครับ เอาละครับนะฮะหลังจากอาร์ตเดินมาแล้วนะครับ สี่สิบห้า นาทีหรือ สามร้อยห้าสิบ แคลอรี่นะครับ เราก็ทำการเผาผลาญแคลอรี่ได้เยอะมากเลยนะฮะและสามารถเพิ่มลายกล้ามเนื้อได้อีกด้วยนะครับ เอาละครับวันนี้นะฮะที่เราเห็นกันเนี่ยมาหนึ่งอาทิตย์นะครับไม่ว่าจะเป็นอกไหล่หลังแขนขานะฮะหรือเล่นรวมก็แล้วและก็รวมถึง cardio อีกด้วยนะครับว่าง่ายว่าหนึ่งสัปดาห์นะฮะการฟิตแบบนายแบบนะฮะก็ไม่ได้ยากเช่นกันนะครับอยากให้ทุกท่านนะหันมาลองออกกำลังกายดูนะครับและที่ขาดไม่ได้เลยนะฮะถุงมือนะฮะขอบคุณด้วยนะฮะสปอนเซอร์ใจดีจากเจสันครับขอบคุณมากครับ ส่วนตัวอาร์ตเองนะฮะจะประมาณเล่นออกกำลังกายอย่างวันนี้วันเล่นอกใช่ไหมวันจันทร์ก็จะเล่นอกประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ซิทอัพประมาณ ยี่สิบห้า นาทีครับประมาณชั่วโมง ยี่สิบห้า นาทีเพราะว่าการที่เล่นฟิตเนสเกินเวลาเกินไปนะมันจะกินกล้ามเนื้อครับควรจะเล่นให้พอดีกับร่างกายครับจริงๆแล้วถ้าทำได้ห้ามื้ออย่างเช่นตื่นมา กินข้าวนะฮะไข่ต้มเนื้อสัตว์ไก่ แล้วก็มื้อที่สองเนี่ยเขาจะนับเป็นโปรตีนนะฮะโปรตีนคือเวก็ได้นะฮะนี่ก็เป็นหนึ่งมื้อเช่นกันนะครับ ว่าง่ายว่าข้าวอาหารหลัก อาหารเสริมอาหารหลักอาหารเสริมอาหารหลักห้ามื้อครับจริงๆแล้วคนเราเลือกเลือกไม่ได้นะว่าใครจะนอนหลับกี่โมงนะนอนก็ถ้าวันมันก็บอกไม่ได้อีกว่าวันติดงานหรือเปล่าแต่ถ้าพยายามนอนก็ให้ได้สิบชั่วโมงครับต้องบอกมันเป็นก็เป็นเรื่องของผู้หญิงเมื่อก่อนนะต้องบอกว่าอัดหนักหนึ่งร้อยห้ากิโล เป็นผู้ชายอ้วนนะฮะรอบเอวเนี่ยสี่สิบเอ็ดตอนนี้รอบเอวสามสิบ ก็คือลดไปสิบเอ็ดนิ้วเนี่ยมีที่มาว่าไปชอบผู้หญิงคนหนึ่งแล้วผู้หญิงคนหนึ่งเขาบอกว่าเธอตัวอ้วนนะสกปรกอะไรอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกแบบ เออทำไมอ่ะอ้วนแล้วผิดตรงไหนอ่ะผมก็เลยรู้สึกว่าแบบอยากออกกำลังกายฮะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมผอมลงมานั่นเองครับมุ่งมั่นความพยายามฮะและอดทนผมว่าสี่อย่างนี้นะทำให้คุณถึงเป้าหมายนะฮะแต่อย่างแรกสำคัญเลยคุณต้องมีเป้าหมายก่อนนะฮะว่าคุณจะเป็นอะไรคุณจะทำอะไรครับจริงๆแล้วผมว่าการออกกำลังกายถ้าเรามี buddy ที่ดีหรือมีเพื่อนที่ออกกำลังกายอยู่แล้วมันก็จะง่ายและก็ดูเดี๋ยวนี้มันมี Google ใช่ไหมฮะเราอยากรู้อะไรก็พิมพ์เข้าไปเลยฮะเดี๋ยวมันตอบได้หมดเลยครับเดี๋ยวนี้คือหลายๆคนต้องบอกอย่างหนึ่งว่าซิกแพคเนี่ยมันไม่ใช่ว่าซิทอัพแล้วมันจะขึ้นมามันเหมือนลายนิ้วมือฮะ ลายกล้ามเนื้อบางคนมีแปดลูกบางคนมีสิบลูกบางคนมีหกลูกบางคนมีแค่สองลูกไม่มีก็มีเพราะว่าลายนิ้วมือเขาไม่เหมือนกับลายนิ้วมือคนอื่นก็ง่ายๆว่าบล็อกกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อที่ท้องเนี่ยแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะฮะเล่นให้ตายก็จะไม่เหมือนเพื่อนครับเหมือนลายนิ้วมือครับจริงๆแล้วช่วงนี้ก็บอกอย่างหนึ่งว่าอาร์ตไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจลดน้ำหนักคือแต่ละช่วงมันจะมี season ของเขาครับอย่างช่วงจะเข้า summer หลายๆคนที่ชอบเดินกางเกงในหรือว่าถอดเสื้อบ่อยๆก็อาจจะ cardio แต่อาร์ตแค่เป็นเทรนด์ไว้ว่า fat ไม่เกินสิบเท่านี้ก็พอแล้วถ้าเราเดินมากกว่านี้บางครั้งเนี่ยเรา cardio มากเกินไปทำให้อิลาสตินบนผิวหน้าครับน้อยลงก็ทำให้เราแก่เร็วด้วยนะฮะก็เลยแบบไม่อยากลดน้ำหนักเยอะครับ ทีนี้คุณก็รู้แล้วว่าวิธีปลดปล่อยหุ่น X-Shape คืออะไร